ภาพนี้ต้องขยายนะจ๊ะ ดูความซนของเด็กๆ ความซนจริงๆเนี่ย อีกตัวอยู่ข้างล่าง อีกตัวอยู่ข้างบน ความซนนี่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ นู่นค่ะ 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 นู่น โอ้โห 3 ตัวชูชื่นจ้า จะทำอะไรกันจ้า เป็นลิงเหรอจ้า ว่าไง เป็นลิงเหรอเนี่ย เป็นลิงตั้งแต่เมื่อไหร่ยะ นี่ ไม่ใช่ย่อย ไม่ใช่ย่อย นี่ 3 ตัว 1 ตัวอยู่ข้างล่าง 2 ตัวอยู่ข้างบน เป็นความสามารถหรือความซนของเขาวะ ฮะ เป็นลิงเป็นข้างเลย นู่นนู่นนู่น โอ้โห เป็นลิงเป็นข้างแล้ว 3 ตัวนี้ โอ้โห
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้แม่ออจะมาทำต้มไก่ใส่ฟักนะคะ นี่ อันนี้แม่ออต้องต้มไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ อันดับแรก เพื่อนๆ FC ทำตามก็ได้นะคะ ดูกันที่แม่ออทำเครื่องเคียงต่างๆ ดูให้จบนะคะ FC นี่เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเคียงก่อนนะคะ นี่ระหว่างเราต้มไก่ให้เปื่อย เราก็มาหั่นเครื่องเคียง นี่ก็คือตัวเอกก็คือฟักนะคะ เนี่ยฟักคือตัวเอกนี่ แล้วก็เครื่องเคียงค่ะตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม นี่พริก คือพริกกับตะไคร้ แล้วก็หอมกระเทียมเนี่ยข่าตะไคร้นี่คือตำในครกเลยนะคะ ต้องตำให้ละเอียดหน่อยไม่ต้องหยาบมาก แล้วก็จะมีใบบางรักนะคะ นี่ แล้วก็มีนี่ใส่ได้อีกคือบวบเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เราอยากใส่ก็คือเราชอบกินอะไรก็ใส่อันนั้นไป นี่ เดี๋ยวแม่ออจะหั่นก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตำเครื่องแกงก่อนนะจ๊ะ นี่ ไก่เราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ นี่ <coughs> เราก็ใส่ฟักได้เลยนี่ เครื่องเคียงที่แม่ออเตรียมไว้เดี๋ยวนะคะ เครื่องเคียงที่แม่ออเตรียมไว้ นี่ นี่เครื่องเคียงนี่นะจ๊ะ นี่ อันนี้คือพริกที่ตำเมื่อกี้นี่จ้ะ นี่ นี่พริก เนี่ย แล้วก็มีฟัก แล้วก็บวบ แครอท แล้วก็ใบบางรักนะ อันนี้เราก็ใส่ได้เลยจ้ะ ฟักกับบวบใส่ให้หมดเลยจ้ะ ใส่ลงไปก่อนนะจ๊ะให้ฟักกับบวบ เปื่อย จะได้กินอร่อยอร่อยนะจ๊ะ เมื่อเราใส่ฟักกับบวบเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ พริก ที่เราตำนะจ๊ะ พริกที่เราตำนี่ ใส่ลงไปเลย นี่ ถ้าเราอยากชอบเผ็ด ก็ใส่ไปเยอะๆ ไม่เอาชอบเผ็ดก็ใส่หมดเลยนะจ๊ะนี่ หมดเลยนี่ นี่แม่ออใส่หมดเลยนะจ๊ะ นี่ <coughs> ต้มฟักใส่ไก่ แล้วเราก็ใส่บวบไปด้วย เพิ่มผักเครื่องเคียงที่อร่อย เนี่ยต้มแบบบ้านๆนะแถวต่างจังหวัดเขาต้มอย่างเงี้ยอร่อย แล้วเขาก็ให้ใส่ นี่ ปลาร้านี่ แต่เราต้องใส่ปลาร้าด้วยนะคะเพื่อความนัวเพื่อความอร่อย แล้วก็ผงปรุงรสตามใจชอบที่เรา อยากจะใส่รสชาติจะจืดหวานมันเค็มก็แล้วแต่เรา ใส่พอสมควรที่เราอยากใส่นะ เดี๋ยวเราไปปรุงเครื่องเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผงนัวที่เราเตรียมเรียบร้อยนี่คือน้ำปลาร้า ใส่ไปเลยจ้า ใส่ให้หมดเลยเพราะแม่ออกกะแล้วพอดี นัวอร่อยแล้วก็ ผงนัว ผงนัวแม่ออก็ใส่ไป2 ช้อน เพราะว่าอย่าใส่มากเพราะว่าจะเค็มปลาร้าก็คือปลาร้าก็เค็มแล้วนะ เราก็อย่าใส่เยอะอันนี้ผงนัวนะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นอันเสร็จแล้วนะคะแต่เราก็ต้องรอเคี่ยวอีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยใส่ใบบางรักตามทีหลัง ถ้าอันนี้ ผักเผือก นิ่ม เปื่อยเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ใบบางรักได้เลยนะคะตอนนี้ก็เคี่ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยใส่ใบบางรักนะคะ ตอนนี้ก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะเราก็ต้องใส่ใบบางรักนะคะ ใส่ไปเลยจ้า นี่ ยั่วๆเลยนะจ๊ะ นี่ ใบแมงลักยั่วๆเลยจ้า นี่ อะไรที่มันอร่อยอร่อยก็ใส่เข้าไปเยอะๆ นี่ เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า แกงฟัก ใส่ไก่ แบบบ้านๆสูตรของแม่ออเองนะจ๊ะ FC อย่าลืมดูนะคะจนจบ แล้วลองไปทำดูนะคะว่าจะอร่อยสักแค่ไหน ตามไปดูนะคะ ให้พ่อเปี๊ยกชิมดูว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ
นะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แต่ใส่เยอะก็ไม่ดี
เสร็จแล้วจ้า นี่ แกงอ่อมของเรา นี่ดูซะก่อนยั่วๆนี่แกงอ่อม ไม่ใช่แกงอ่อมสิพูดผิด
แกงอะไรอ่ะ
แกงฟักใส่ไก่อุ
เหรอก็คล้ายแกงอ่อมใช่ไหมล่ะ
้ย คล้ายกันแต่พูดถึงว่า นี่เห็นไหมน่ากินไหมล่ะ แกงไก่ใส่ฟัก แล้วก็ใส่นี่ด้วย ใส่บวบ ใส่แครอท ใส่ตามชอบที่เราอยากกินแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ มันนัวอยู่แล้ว เดี๋ยวลองให้พ่อเปี๊ยกลองชิมดู มีผักน้ำพริกเครื่องเคียง แค่นี้ก็อร่อย เชิญมากินได้เลย หยุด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 
เออไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินโอเคจบคลิปไปแล้วยัง
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามครอบครัวแม่ออเปี๊ยกด้วยนะคะ ว่าแม่ออจะพาไปทำกับข้าวอะไรอร่อยอร่อย แล้วก็มี เคล็ดลับอะไรจะบอก FC ที่อร่อยที่สุดก็ติดตามกันนะคะ โปรดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย